สวัสดีครับ ผมปอนมาริโอ้มอเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขาลำลูกกาคลอง 7 ถนนนิมิตรใหม่นะครับ วันนี้เรามีรถสวย1คันนะครับที่จะมานำเสนอนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ เริ่มที่คันนี้เลยครับ เป็น SUZUKI CIAZ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 GL นะครับ ปี 2015 ครับ Ciaz นะครับเป็นรถ subcompact car หรือ B segment นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับแต่ body ของเขาเนี่ยขึ้นมาถึง C segment เลยนะครับก็เป็น body ที่ใหญ่มากๆนะครับ สภาพ body ต่างๆนะครับเป็นสภาพ body จากโรงงานแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ detail นะครับภายนอกนะครับก็ให้มาเป็นอันดับแรกเลยนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับถ้าเป็นตัวของ GL นะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับตัว GL ก็จะเสริมขึ้นมานะครับแล้วก็ครอบด้วยโครเมียมนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วนะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนของแก้มรถนะครับก็ส่วนนี้บอกเลยนะครับว่าตัว GL เนี่ยไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ที่แก้มทั้งสองฝั่งนะครับส่วนกระจกนะครับกระจกเป็นปรับพับไฟฟ้านั่นเองครับ มาที่ประตูนะครับประตูต้องบอกเลยนะครับเป็นประตูเดิมๆจากโรงงานทั้ง4บานนะครับไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการชนแน่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูถึงโครงสร้างนะครับประตูทั้ง4บานเลย แล้วก็ที่จับประตูนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับมีการเสริมเป็นในส่วนของโครเมียมนะครับเพื่อกันรอยเล็บ รอยถลอกนะครับต่างๆนานานะครับไปด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับก็บอกเลยนะครับจุดเด่นเลยไฟของเขาเนี่ยจะมีความยาวมากๆนะครับจนถึงฝากระโปรงหลังเลยนะครับไฟเป็นแบบ multi-reflector ด้วยแล้วก็ไฟนะครับ ไฟจะเป็นแบบทับทิมด้านล่างนะครับตรงกันชนด้านล่างนั่นเองแล้วก็ความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับจะให้ความปลอดภัยเป็นเซ็นเซอร์หลังนะครับถึง2จุดเลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เสริมแล้วก็ผมคิดว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับเป็นล้อแม็กขนาด17นะครับรัดด้วยยาง 205/45 นะครับยางตัวนี้เป็นปี 2020 ด้วยนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนระบบเบรกนะครับคันนี้เป็นปี 2015 นะครับก็จะให้ในส่วนของ ABS EBD แล้วก็ BA นะครับตัวนี้เป็นตัวกระจายแรงเบรกทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับเป็นดิสนะครับด้านหลังเป็นดัมนั่นเองครับเอาละครับโครง body จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูภายในกันเลยนะครับ มาในส่วนของด้านในของ SUZUKI CIAZ นะครับ การออกแบบดีไซน์ของเขานะครับก็จะเป็นโทนดำนะครับตัดกับสีมิลเลนเนียมได้อย่างลงตัวมากๆนะครับแล้วก็สภาพโครงด้านในนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นปี 2015 ที่ใหม่มากๆนะครับ เริ่มต้นที่แผงประตูนะครับแผงประตูเป็นแบบพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีเส้นคาดแบบมิลเลนเนียมนะครับแล้วก็มีหนังนะครับเป็นหนังเทียมนะครับซึ่งอยู่ที่ โซนของที่ปรับกระจกนั่นเองนะ มาถึงสภาพของเบาะบ้างครับเบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าเบาะตัวนี้ใหม่มากๆนะครับ 99% นะครับเพราะว่าเบาะมีความสวยแล้วก็ไม่ขาดนะครับแล้วก็มีความนุ่มที่ลงตัวมากๆนะครับมาในส่วนของพวงมาลัยบ้างนะครับพวงมาลัยเป็น power นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับเป็น SRS airbag นะครับคู่หน้านะครับเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะครับผสมไมล์ดิจิตอลนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นเลขแบบดิจิตอลแล้วนะครับสมัยใหม่แล้วก็จะบอกในส่วนของเลขไมล์แล้วก็ระยะและ อุณหภูมิครับในส่วนของความบันเทิงนะครับความบันเทิงก็ต้องบอกว่าให้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนมาแล้วนะครับสามารถเล่นวิทยุ CD USB แล้วก็ AUX ได้ครับ ช่องแอร์บ้างครับช่องแอร์จะเป็นลักษณะแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับก็ครอบด้วยสีเมลิเนียนนะครับซึ่งดูตอบโจทย์มากๆแล้วก็ตัดกับสีดำได้อย่างลงตัวมากๆนะครับส่วนของสวิตช์แอร์นะครับทำเป็นลักษณะวงกลมนะครับใช้งานง่ายนะครับก็บ่งบอกถึงน้ำยาแอร์แล้วก็ความเร็วแอร์แล้วก็ทิศทางแอร์นั่นเองนะครับ ในส่วนของที่เก็บของนะครับที่เก็บของก็มีลักษณะนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็สามารถเก็บของบางส่วนได้นะครับ ส่วนของเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT หัวเกียร์ของเขาเนี่ยสะอาดมากๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยถลอกในส่วนของเบรกมือนะครับเบรกมือสภาพนี่สวยมากๆในรถปี 2015 นะครับด้านหลังของ SUZUKI CIAZ เลยนะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าโครง body ของเขาเนี่ย ค่อนข้างใหญ่โตมากๆนะครับ แล้วก็ เบาะของเขาเนี่ยก็มีความนุ่มนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของคนนั่งที่5นะครับก็จะมีที่เท้าแขนมาซึ่งผมชอบมากๆนะครับเวลานั่งไปไหนมาไหนไกลๆเนี่ยครับก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนมาให้นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีการติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกเลยนะครับออกไปเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับฝากระโปรงนะครับแล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้านะครับเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ ส่วนของชุด ABS นะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับน็อตทุกอย่างนะครับยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็สภาพของน้ำมันเบรกนะครับก็อยู่ในรูปทรงที่สวยงามมากๆครับยังขาวอยู่ไม่มีเหลืองนะครับ เรามาดูที่ก้านวัดน้ำมันกันบ้างนะครับก้านวัดน้ำมันเนี่ยบอกเลยนะครับรถวิ่งมาประมาณ 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยยังอยู่สภาพที่ใช้งานพร้อมใช้งานมากๆนะครับ ก็คือไม่มีไอกระเด็นออกมานะครับแล้วก็น้ำมันไม่มีกระเด็นออกมาแน่นอนนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่เราเพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยนะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมนะครับของห้องเครื่องเนี่ยบอกเลยนะครับก็เป็นรถปี 2015 ที่สภาพใหม่มากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ SUZUKI CIAZ 1.2 GL นะครับราคานะครับต้องบอกเลยว่าเปิดมาได้ไม่แรงมากนะครับราคาอยู่เพียงแค่ 289,900 บาทนะครับผ่อนอยู่ต่อเดือนเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีการรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับด้วยบริการ MSI นะครับที่ดูแลสูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับก็บอกเลยนะครับรับประกันเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเป็นระยะเวลา 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตามระยะ 10,000 กิโลนานสูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับหากท่านใดสนใจ SUZUKI CIAZ ตัว 1.2 GL นะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับก่อนจากลากันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานมาริโอในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมปอนมาริโอ้มอเตอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝาก SUZUKI CIAZ ไว้ในดวงใจด้วยนะครับสวัสดีครับ